จากหน้าไพ่นะนี่ก็มีเป็นน้ำนะกรกฎ มีพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะไม่มีธาตุดินกับ ไฟนะเด่นๆมีเป็น Empress วันศุกร์นะราศี กุมนะ The Star มีมังกรด้วยนะก็เด่นศุกร์มังกรกุมนะแล้วก็มีแค่น้ำกับ ไฟนะไม่มีธาตุดิน น้ำกับลมไม่มีธาตุดินกับไฟนะ จากหน้าไพ่นะ7ถ้วยนะคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ คิดมากคิดเยอะอยู่นะในตอนนี้เขามีเรื่องที่ต้องคิดเยอะเลยนะ นึกถึงครอบครัวเก่าหรือว่านึกถึงคนรักก็ได้นะเพราะว่ามันมี6ถ้วยด้วยนะ6ถ้วยนี่เป็นคนรักเก่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะแล้วถ้า10ถ้วยก็คือเป็นคนที่เคยนะเรียกว่ามีความสุขด้วยกันเคยคบกันเป็นแฟนกันหรือเป็นครอบครัวก็ได้นะก็มีความสุขมากเลยนะแต่ว่ามี3ถ้วยขึ้นมานะแล้วก็มี King of Swords นะตอนนี้อาจจะ ห่างหรือแยกย้ายกันไปแล้วหรือเปล่านะเป็นคู่ที่มีประเด็นนะ King of Swords เป็นไพ่ของพ่อม่ายหรือคนที่มีประเด็นก็ได้นะก็ถ้าตรงนี้เป็นเหมือนวิบากกรรมติดกรรมนะถ้าเป็นดาบขึ้นมานะตอนนี้เหมือนปลดปล่อยกันเป็นอิสระต่างคนต่างแยกย้ายแล้วนะก็มีคนเก่าตอนนี้เขามีความคิดถึงคนเก่าอยู่ก็ได้นะ The Star นะก็ เป็น คนที่เขาก็ยังรู้สึก นะเขายังมีความหวังอยู่นะตอนนี้รอการเยียวยาอยู่ก็ได้นะถ้าเกิดเคยห่างมีประเด็นกันไปนะ Justice นะ ก็กำลังชั่งใจอยู่เลยนะให้ความยุติธรรมกับตัวเองกำลังตัดสินเลือกอยู่นะเอาผ้าปิดตาเลยนะ The Star นะเขาก็ยังคือปิดตาแล้วก็ยังเห็นเป็นคุณนะว่าที่ออกมาโดดเด่นชัดสุดนะมีทั้ง The Star แล้วก็มีเป็น Empress ด้วยนะก็ยัง นะเด่นนั่งในใจเลยนะมี Devil ด้วยนะก็คือเหมือนเคยมีพันธะกันในอดีตนะกลับมาเจอกันแล้ว Devil เป็นไพ่กรรม นะพวกบ่วงกรรมวิบากกรรมไพ่ อะไรที่มีความเหมือนทรมานรุนแรงแล้วก็ ตัดไม่ได้นะขาดไม่ได้จริงๆแล้วเขาขาดคุณไม่ได้นะก็คิดที่อยากจะมาคืนดีอยู่นะ3ถ้วยนะ3กับ10นะเหลือ7ถ้วยก็ความหมายโดยในตรงกับใบนี้เลยนะกำลังคิดมากอยู่เลยนะว่าจะเป็นไปได้ไหมนะเพราะว่าน่าจะเคยจบไปแล้วนะ Judgment ก็อาจจะคิดที่จะกลับเข้ามานะง้อขอคืนดีขอโทษมาสานสัมพันธ์ก็ได้นะ Devil ก็คือเมื่อกี้ที่พูดอยู่แล้วนะเขายัง นะยังไม่ลืมคุณนะยังตัด ไม่ได้นะยังคงนึกถึงอยู่เลยนะเพราะว่าที่ผ่านมายังไม่เจอใครที่ดีเท่าคุณนะก็ยังไม่มีใครแทนที่ได้นะก็เลยหวังว่าจะกลับมาสักวันหนึ่งนะถึงแม้จะมีประเด็นเราเคยแยกย้ายกันไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นคนเก่าๆนะเขามีความคิดถึง อยู่นั่นเองนะแต่ว่าในอดีตอาจจะนอกจากเขายังตัดคุณไม่ได้แล้วเนี่ยเขาอาจจะเหมือนเคยนอกใจ คุณหรือเปล่านะเพราะว่า3ถ้วยก็มองไปได้ว่ามี third party มีบุคคลที่3ก็ได้นะนอกจากหมายถึงการคืนดีนะแต่ Devil เนี่ยคือนอกใจแน่นอนนะอาจจะเคยนะเคยนอกใจหรือมีประเด็นเรื่อง คบซ้อนก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีก็คือเขายังคง อยากจะคืนดีกับคุณแล้วก็มี Devil คือยังไม่สามารถนะละ สายตาหรือสมองออกจากคุณได้และยังคงนึกถึงเรื่องคุณอยู่นะก็ยังไม่ได้ลืม นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้